วันนี้ม้าอยู่ร้านปูกะเอ เป็นร้านในตำนานที่เวลาม้ามาม้าจะต้องมีออเดอร์ประจำไปดูซิว่าร้านนี้ยังรักษาคุณภาพอย่างที่ม้าเคยกินตลอดเวลาไหมอันนี้ก็ถึงเวลาชิมของม้าแล้วนะม้าก็จะต้องหยิบอันนี้ขึ้นมาเลย
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อน
เวลาหยิบขึ้นมาจะนึกถึงความเด้งดึงเห็นไหมนุ่มนวลยังไม่ทันกินนะแต่รู้เลยว่ามันมีความเด้งดึงในมือสู้มือเอาอย่างนี้ดีกว่านะเนี่ยแล้วก็ดู นี่เห็นไหมมีเนื้อสัมผัสของเนื้อมะพร้าวเด้งขึ้นมาเลยนี่โอ้โห กินแล้วก็เกรงใจแคลอรี่ มะพร้าวอร่อย
เหมือนเดิมไหมครับเหมือนสมัยก่อนไหมครับ
ไม่ต่างเลยค่ะ กลิ่นมะพร้าวหอมมาก พอเข้าไปก็เคี้ยวถึงเนื้อมะพร้าวแล้วก็พอมากินเชฟชิฟฟ่อนแล้วมันจะมีความหอมคล้ายๆกับน้ำมะพร้าวเลย3อันคือพูดง่ายๆว่าถ้าเรากินมะพร้าวสด ก็คือเค้กมันอยู่ในสัมผัสเดียวกันหมดทั้งหมดเลยโอ้โหกินแบบไม่เกรงใจ